ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว เอเปกอาร์ตนะคะทุกคน
กินข้าวกับอะไรกันคะเด็กๆมาแงว
แต่ไว้เช้า
ก่อนจะได้เรียนนะคะ อ่ะ อันนี้ห้องเรียน อันนี้ห้องครัว อันนี้ห้องเรียน อันนี้ห้องครัว อร่อยไหมคะออย อร่อย ไม่มีที่นั่งใช่ไหม <laughs> อยู่อยู่สบายเหมือนบ้านเลยค่ะที่นี่
สวัสดีค่ะ นักเรียนใหม่มาเริ่มเรียนวันแรกใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
ใช่ครับ ชื่อต้าครับ
คุณต้ามาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากร้อยเอ็ดครับ
คุณต้ามาจากต่างจังหวัดทางโรงเรียนมีบริการฟรีห้องพักให้หนึ่งเดือนใช่ไหมคะ ห้องพักสะดวกสบายดีไหมคะ
ใช่ครับดีครับผม
พักสบายนะคะ
สบาย ห้องแอร์
ทางโรงเรียนมีบริการรถรับส่งไปกลับโรงเรียนให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีหนึ่งคำถามค่ะ เพราะอะไรถึงตัดสินใจเลือกมาเรียนที่ APEX Art คะ
เห็นใน Facebook มา สองสาม ปีแล้วครับ ไม่ได้มาสักที ตอนนี้พร้อมแล้วก็เลยมา มาสมัคร
โอเควันนี้เลยค่ะ ไม่รบกวนเวลาเรียนแล้วนะคะ
ครับผม
เรียนให้สนุกนะคะ
ขอบคุณครับ
Hi, what's your name?
Hello, I'm Crystal.
Where you come from?
<laughs> I'm from the Netherlands.
Uh-huh. Could you tell us why you decide to study here?
Uh, I decided to study here because it's so diverse. You learn everything, every style, and you also can always come back if you want to learn more.
ทำในสิ่งที่ชอบ เรียนรู้ในสิ่งที่ใช่